สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Gallery Show รายการที่จะนำเสนอเนื้อหาสาระจากนิทรรศการให้ทุกท่านได้สนุกสนาน ผ่านรูปแบบของกิจกรรม ซึ่งจะทำให้ทุกท่านเข้าใจเนื้อหาของนิทรรศการมากยิ่งขึ้น สำหรับวันนี้เราอยู่กันที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้า องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ โดยเรื่องราวของนิทรรศการในวันนี้จะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมสำหรับวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอนิทรรศการเกี่ยวกับเรื่องราววิถีชีวิตของคนในทุ่งหลวงรังสิตและก็ความทรงจำของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้ากันค่ะ และวันนี้นะคะเราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าโซน Our King ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติ ก่อนอื่นเลยพี่ขอแนะนำตัวก่อนนะคะพี่มีชื่อว่าพี่ฝ้ายนะคะวันนี้พี่แต่งตัวแบบนี้ใช่ไหมคะรับบทเป็นชาวนาซึ่งจะพาทุกคนเนี่ยไปเยี่ยมชมนิทรรศการข้างในกันค่ะ ทางด้านหลังของพี่ที่ทุกคนเห็นอยู่ตอนนี้นะคะกำลังฉายวีดิทัศน์เรื่องราววิถีชีวิตของคนไทยในสมัยก่อนและการเปลี่ยนไปของบริเวณพื้นที่ตรงนี้ค่ะเดิมที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้านะคะตั้งอยู่ในบริเวณของพื้นที่ทุ่งหลวงหรือทุ่งรังสิตที่เรารู้จักกันหากย้อนเวลากลับไปเมื่อหนึ่งร้อยกว่าปีที่แล้วนะคะบริเวณพื้นที่ทุ่งหลวงหรือทุ่งรังสิตเนี่ยจะมีเนื้อที่ประมาณ สองพัน ตารางกิโลเมตรหรือ หนึ่งจุดห้า ล้านไร่เป็นท้องนาอันกว้างใหญ่ครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่ชายฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยามาทางตอนใต้ของอยุธยาลงมาจรดที่กรุงเทพมหานครค่ะ ลักษณะภูมิประเทศดั้งเดิมของทุ่งหลวงเป็นพื้นที่ราบลุ่มต่ำและชุ่มน้ำประกอบไปด้วยหนองคลองบึงตามธรรมชาติค่ะในฤดูฝนน้ำที่หลากมาจากทางภาคเหนือจะทำให้ทุ่งหลวง เป็นพื้นที่รับน้ำขนาดใหญ่ก่อนที่จะไหลลงสู่ทะเลบริเวณคลองด่านจังหวัดสมุทรปราการค่ะแต่เดิมมาทุ่งหลวงอุดมไปด้วยพืชจำพวกหญ้า และหญ้าน้ำจึงเป็นที่อาศัยของสัตว์เล็กเช่นหนูนกน้ำและสัตว์เลื้อยคลานไปจนถึงสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่มีขนาดใหญ่เช่นกวางละมั่งสมันและโขงช้างค่ะ เดิมทีมีผู้คนอาศัยอยู่ในบริเวณทุ่งหลวงอย่างกระจัดกระจายขาดชีวิตทางสังคม ต่อมาเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ มีผู้คนอพยพเข้ามาอยู่จำนวนมากขึ้น มีการริเริ่มขุดคลองรังสิตในรัชกาลที่ ห้า โดยบริษัทขุดคลองแลคูนาสยาม จนกระทั่งสามารถจัดตั้งขึ้นเป็นเมืองแห่งข้าวธัญบุรี สภาพแวดล้อมของทุ่งหลวงรังสิตก็เปลี่ยนแปลงไป ผู้คนกลุ่มต่างๆ เช่น มอญ ไทย จีน ลาว มุสลิมมาลายู เข้ามาตั้งรกรากและเริ่มล่าสัตว์ ทำให้โขลงช้างล่นถอยไปและเกิดการสูญพันธุ์ของสมัน ซึ่งเป็นกวางชนิดหนึ่งที่ค้นพบเฉพาะในเมืองไทยเพียงแห่งเดียวในโลก และเคยอาศัยอย่างชุกชุมในทุ่งหลวงรังสิตค่ะ จากการเปลี่ยนแปลงระบบนิเวศครั้งสำคัญของทุ่งหลวงรังสิตนำมาสู่การเปลี่ยนแปลงลักษณะภูมิศาสตร์ และวิถีชีวิตของคนในทุ่งหลวงรังสิตจนถึงปัจจุบันค่ะ เอาละค่ะ ทุกคนคงได้เรียนรู้เกี่ยวกับทุ่งหลวงรังสิตและอ่างเก็บน้ำพระรามเก้าแหล่งน้ำของพ่อสู่วิถีพอเพียงไปแล้ว พี่ฝ้ายหวังว่าทุกท่านจะนำความรู้ที่ได้ในวันนี้ไปปรับใช้ในสถานการณ์จริงสำหรับใครที่อยากมาเยี่ยมชมนิทรรศการสามารถมาได้ที่พิพิธภัณฑ์พระรามเก้าโซน Our King ขององค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาติสำหรับวันนี้พี่ฝ้ายต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
สำหรับ Gallery Show ที่พี่นำมาฝากในวันนี้ ก็คงจะทำให้หลายท่านได้เข้าใจนิทรรศการมากยิ่งขึ้น สำหรับตอนต่อไปจะเป็นนิทรรศการอะไรนั้น มาติดตามกันได้ ทุกวันศุกร์เวลา เก้านาฬิกาทางเพจ เอ็น เอส เอ็ม Thailand กับรายการ Gallery Show สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ